คลิปนี้นำน้องส้มจ่างมาติดโฟลตนะครับ สำหรับการวิ่งขึ้นลงบนน้ำนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สระที่สวนนะครับ วันนี้ก็จะทดสอบสมดุลนะครับ CG ของตัวเครื่องว่าหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ย ตัวเครื่องจะมีการลอยได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาลองวางกันเลยนะครับ ที่ผมคำนวณไว้คือให้สีส้มลอยอยู่บนน้ำนะครับ ให้สีดำจมลงไป ยิ่งลอยมากก็ยิ่งดีนะครับ นี่ สังเกตว่าสมดุลของเครื่องถือว่าดีนะครับ หน้าเชิดขึ้นนิดนึงเห็นไหม เหมือนกับตอนที่เราใส่ล้อเนี่ยมันจะเชิดขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็การรับน้ำหนักการพยุงตัว ถ้าเราลงแรงๆ ผมว่าเอาอยู่เลยนะเนี่ย แล้วก็ด้านข้างนะครับ การโคลงเคลงโอ้ คิดว่าน่าจะใช้ได้เลยแหละนะครับ เดี๋ยวหาโอกาสเวลาว่างเดี๋ยวเรามาทดสอบบินกันนะครับ แต่ว่าผมว่ามันสวยมากเลยนะ เรือติดโฟลตเนี่ย การบินอาจจะบินทั่วไปนะครับ บินเดินทางอาจจะเล่นตีลังกาอะไรได้ยาก เพราะว่าน้ำหนักถ่วงดุลมันค่อนข้างเยอะด้านล่าง แต่ว่าสวยนะครับ ชอบเลย